สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ วันนี้หนิงจะมารีวิวพ่อแม่พันธุ์สีป่าขันโยนที่ 6-9 กุกให้ชมทั้งหมด 4 คู่ ที่เข้าคู่แล้วก็คือมี 3 คู่ แต่คู่นี้เป็นคู่ที่ 4 เป็นคู่ใหม่ที่หนิงจะเข้าคู่วันนี้ค่ะ เทียบไว้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ดั้งเดิมของหนิงเลย เป็นตัวสร้างชื่อให้รู้จักในช่อง YouTube ในช่องนกเขาใหญ่เสียงดี อายุก็คือ น่าจะ 10 ปีแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่เปิดช่อง YouTube เลย เพราะคุณหมูเปิดช่อง YouTube มาก็หนิงไม่แน่ใจว่า ปีไหน แต่ก็คือ 10 กว่าปีแล้ว แต่หนิงมาทำเองก็ประมาณ เข้าปีที่ 5 ค่ะ ที่หนิงเริ่มทำเอง เริ่มรีวิว ให้ FC ได้ชมเองก็ประมาณปีที่ 5 แต่ตัวนี้เขาจะ ทำให้ช่อง YouTube ของหนิงผ่านก็คือตัวนี้เลย ขันโยนที่ 7-9 กุก หนิงเรียกว่าเจ้า YouTube วันนี้จะเข้าคู่ใหม่ให้เขา จริงๆแล้วเขามีคู่เดิมอยู่แล้วก็คือ 7 กุก แต่ช่วงนั้นตีตัวเมีย หนิงก็เลย แยก แล้วก็มาเทียบจะเข้าคู่ใหม่กับแม่พันธุ์ตัวใหม่ ขันโยนที่ 7 กุกเหมือนกัน แต่ตัวเขาเจ้า YouTube ตัวนี้คือ ถึง 9 กุกนะคะ แต่มีคลิปเสียงให้ฟังจะขันที่ 7 กุก ก็คือเขายืนที่ 7 กุก อายุก็คือ 10 ปีแน่นอนค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวหนิงจะ จับเข้าคู่เลย จะรอดไม่รอด จะตีกันไหม เดี๋ยวหนิงต้องเฝ้าแล้วค่ะ วันนี้เข้าคู่นกหนิงต้องนั่งเฝ้านะคะ เพราะว่า ถ้าไม่เฝ้าบางตัวตีกันแล้วเราจะทำให้ เสียนก คือบางทีก็ถ้าไม่เสียนกก็คือขนหลุดลุ่ยละค่ะ แต่หนิงยังไม่เจอ เหตุการณ์ที่ต้องเสียตัวเมียนะคะ ก็คือเจอแค่ ขนหมดเลยค่ะ ตัวผู้จัดการตัวเมียขนหมดเลย ดังนั้นเวลาเข้าคู่ใหม่ หนิงจะต้องนั่งเฝ้า ถึงจะเทียบกันแต่บางคู่เข้าคู่ยากไงคะ เดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงขันโยนของตัวนี้ แล้วหนิงจะไปรีวิว คู่อื่นอีก3คู่ที่เข้าคู่แล้ว ซึ่งบางคู่ก็กำลังกกไข่ หนิงลืมให้ชมตัวเมีย ที่หนิงเทียบไว้กับตัวเจ้า YouTube ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ขันที่ 7 กุกเสียงคมใส เดี๋ยวจะเข้ากับเจ้า YouTube 7 กุกเหมือนกัน หรือจะไปถึง 9 กุก เพราะว่าเจ้า YouTube เขาขันที่ 7 ถึง 9 กุก แต่ในคลิปแค่ 7 กุกนะคะ เสียงคมใส หนิงไม่ได้จับคลิปเสียงให้ฟัง ถ้าคู่นี้เข้าคู่ลูกที่ได้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า6กุกนะคะเพราะว่าตัวนี้บางครั้งเขามีแอบหลุด6บ้างแต่ยืนที่7กุกค่ะ พ่อแม่พันธุ์คู่ใหม่ ที่จะลองจับเข้าวันนี้ เดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงของตัวนี้เลยค่ะ คู่นี้คู่ที่2พ่อพันธุ์สีป่าขันโยนที่ 7-8 กุก ส่วนแม่พันธุ์คือสีแดง 7-8 กุกเหมือนกันค่ะ พ่อแม่ 7-8 กุก ถึงแม่จะเป็นสีแดงแต่ก็มาจากนกที่เป็นสีป่านะคะ ดังนั้นเวลาให้ลูก ก็จะให้ลูกสีป่า ถึงแม่จะแดง เพราะตัวแม่แดงเองพ่อแม่เขาก็สีป่าแต่หนิงก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึง ลูกถึงเป็นสีแดง พ่อสีป่า 7-8 กุกแม่สีแดง 7-8 กุก เหมือนกัน คู่นี้ก็เลยลุ้นตั้งแต่ 7-8 กุกค่ะถ้าได้ลูกเป็นคู่ใหม่ที่หนิงเข้าคู่เหมือนกันแต่เข้าไว้ประมาณ น่าจะประมาณ1อาทิตย์ แนวโน้มคือไม่ตีกันค่ะไม่ได้เทียบเลยคู่นี้ ดูหนิงวัดจากพ่อพันธุ์ที่ไม่ดุเท่าไหร่หนิงก็จะจับเข้าเลย พ่อแม่ 7-8 กุก ยังไม่มีไข่นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะ เข้าคู่ ยัง เข้าคู่ดีไม่เท่าไหร่ก็คือ ยังไม่เข้าคู่เท่าไหร่แค่ไม่ตีกันค่ะ แม่แดง 7-8 พ่อสีป่า 7-8 ลุ้นลูกได้เลย 7-8 กุกเดี๋ยวถ้ามีลูกหนิงจะมารีวิวอัปเดตให้ชมอีกที ว่าคู่นี้เขาผสมกันไหม มีเชื้อไหม รีวิวให้ดู2คู่แล้วไปชมคู่ที่3คู่ที่3คู่นี้ อาจจะไม่ถึง8กุก พ่อตัวนี้6กุกเต็ม ส่วนแม่6-7กุก คู่นี้ก็เลย ลุ้น6-7กุกค่ะเป็นพ่อแม่6-7กุก ซ้ายมือพ่อขวามือแม่ เป็นคู่ใหม่เหมือนกันแต่เข้าคู่แล้วไข่ชุดแรกหนิงให้นกเขาแขกมือปืนกกให้มีเชื้อค่ะ ไข่ เป็นสีไข่เค็มเลยแต่เสียดาย บุบนิดหน่อยค่ะแต่หนิงว่าไม่น่าจะรอด ไข่มีเชื้อแต่ว่านกเขาแขกกกแล้ว ไข่อาจจะนิ่มไปนิดนึง บุบ ต้องลุ้นว่าครบ14วัน ลูกจะสมบูรณ์ไหมในไข่แต่หนิงกลัวไม่สมบูรณ์มากกว่าค่ะแต่อีกใบก็มีเชื้อแต่ยังไงก็การันตีได้เลยว่าคู่นี้เข้าคู่เรียบร้อยเพราะว่าไข่ของเขามีเชื้อ แต่ลูก คอกนี้ ไม่แน่ใจว่าไข่ที่เหลืออีกใบจะให้ลูกสมบูรณ์ไหม พ่อแม่คู่ที่3 6-7 กุก คู่แรกเจ้า YouTube 7 กุก คู่ที่2เมื่อกี้กับแม่แดง 7-8 และคู่นี้ 6-7 ก็ยังไม่หลุด5นะคะยังเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ยืนต่ำสุดที่6 กุก ไปชมคู่สุดท้ายหนิงลืมให้ฟังคลิปเสียงขันโยนของคู่ที่2เมื่อกี้พ่อ 7-8 กุกเดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงของพ่อ 7-8 กุกก่อนแล้วค่อยไปรับชมคู่สุดท้ายที่ขันถึง 7-9 กุก คู่สุดท้ายนะคะส่วนพ่อพันธุ์คู่นี้หนิงเคยจับคลิปเสียงแต่ว่าหนิงน่าจะลบคลิปไปแล้วเลยไม่ได้ฟังเสียงก็กลางไปใหญ่ขันเก่ง6 กุกเต็ม ตัวนี้นะคะแต่ว่าหนิงให้ไปฟังตัวที่2 7-8 กุกก่อนค่ะ คู่ที่ 4 คู่นี้พ่อ9ถึง10 กุก จริงๆหนิงมีคลิปเสียงของเขาแต่ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเสียงรบกวนเยอะมาก ทั้งวัวทั้งแพะ ทั้งนกตัวอื่นที่ขันแทรกเข้ามา พ่อพันธุ์ตัวแรก ตัวเจ้า YouTube ที่หนิงให้ฟังคลิปเสียงก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็ต้องขออภัยนะคะ จับคลิปเสียงยากจริงๆค่ะ นกในโรงเรือนมีเยอะเวลาขันเขาก็จะขันพร้อมๆกันหลายตัว มันก็เลยทำให้คลิปไม่ค่อยชัด บางท่านเวลาหนิงส่งคลิปเสียงให้ฟังในไลน์ก็อาจจะบ่นนิดหน่อยว่าฟังไม่ค่อยชัดเลย ลำบากในการจับคลิปนะคะ คู่นี้กำลังกกไข่หลายท่านรอพ่อแม่พันธุ์ที่ แม่78พ่อ90ตอนนี้ไข่แล้วนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเชื้อไหม หลังจากที่หยุดไข่ไปนาน ก็ มีติดจองลูกที่กุกสูงๆแบบนี้หลายท่าน แต่ก็ต้องรอหน่อยนะคะว่าจะมีเชื้อไหม ก็อย่างที่บอกว่าฝนตกทุกวันเลยนะแกนครพนม ไม่เคยหยุดเลยค่ะฝนดีจริงๆ ดีก็ดีเกินไปเมื่อ2ปีที่แล้วที่หนิงเพิ่งย้ายมาแล้งก็แล้งจริงๆ ปีนี้ชุ่มฉ่ำ คู่นี้เพิ่งจะไข่นะคะ เดี๋ยวต้องรอเช็คอีกประมาณ4วันว่าจะมีเชื้อไหม แม่แดงก็เป็น คอกพี่คอกน้องกับแม่แดงตัวเมื่อกี้กุกก็เลยเท่ากัน 7-8 กุก ก็มาจากนกที่พ่อแม่สีป่าถึงแม่จะแดงลูกที่ได้ก็ยังเป็นสีป่านะคะ ไม่ได้เป็นสีแดง ตัวพ่อกำลังกกไข่ คู่นี้ก็มีวินัยค่ะ กกเองได้ แต่บางครั้งหนิงก็ให้มือปืนช่วย คู่นี้คู่ที่4แล้วนะคะ วันนี้ให้ชมทั้งหมด4คู่เข้าคู่ใหม่คู่แรก ต้องรอลุ้นว่าจะเข้าไหม ตอนนี้หนิงเอาเข้าไปแล้วยังนิ่งๆยังไม่ตีกัน กุกก็จะสูงหน่อยค่ะ 6-9 กุก ทั้ง 4 คู่วันนี้ที่มารีวิวให้ชมลุ้นได้เลยค่ะ ลุ้นกุกตามพ่อแม่ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะรีวิวสีป่าที่กุกพอดีพอดี 3-5 กุกให้ชม ก็ มี หลายคู่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวรีวิวให้ชมนะคะ ช่วงนี้ยังไม่มีนกแบ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวลูกนกที่ เพิ่งฟักออกมาได้ 4-5 วันให้ชมด้วย คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชม ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ ทักทายเข้ามา เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ